ตอนนี้ที่อยู่ที่วัดมหาโพธาราม หรือว่าวัดเจ็ดยอดมหาวิหารนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่เส้นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นี่ครับ
วัดแห่งนี้พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายองค์ที่เก้าโปรดให้สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยให้ช่างไปถ่ายแบบมาจากวิหารมหาโพธิ์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียครับ มาถึงวัดก็ซื้อชุดดอกไม้ธูปเทียนชุดละสามบาทนะครับ ไปไหว้พระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลครับ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแห้งนะฮะ ตามเตียนก็คือดับติ๊กๆ พอเอาเด้อครับ จุดไฟแล้วเตียวไปได้น้อยเดียว จะถึงจะถึงก็ดับเหีย ก็ต้องปิกมาจุดไฟใหม่จะอี้สองสามรอบนะครับ สุดท้ายก็ต้องเอามือป้องไปเนาะ และเฮาก็สามารถตามเตียนได้จนสำเร็จนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ฮั่น ก็ได้อิ่มอกอิ่มใจกันไปในวันนี้ครับ จะหันว่าในวัดเจ็ดยอดนั้นมีรูปปั้นงูนักแต่ๆเนาะ ก็เพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะเสง หรือว่าปีงูเล็กนั่นเองครับ วัดเจ็ดยอดยังเป็นสถานที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกเตื้อที่แปดของโลก ซึ่งนับเป็นเตื้อแรกในดินแดนไทยเมื่อปีพศสองพันสามนะครับ ซึ่งการทำสังคายนาพระไตรปิฎกก็คือการประชุมตรวจสอบและก็จัดหมวดหมู่คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ
นอกจากเจดีย์เจ็ดยอดนะครับที่อยู่ในวัดเจ็ดยอดแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีเจดีย์แห่งหลายองค์ ที่เป็นเจดีย์เก่าเจดีย์งามๆนะครับ
ที่หันอยู่นี้คือโบสถ์และเกาะอนิมิตเจดีย์ถัดมาจะเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของพระเจ้าติโลกราชที่ถูกสร้างขึ้นในบริเวณถวายพระเพลิงพระศพของพระเจ้าติโลกราชเมื่อปีพศสองพันสามสิบสี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นรัตนคระเจดีย์นะครับ และก็ยังมีตี้หน้าพอหน้ากอยแหมหลายตี้เลยครับ
บรรยากาศภายในวัดก็คือร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ถึงแม้ว่าตัววัดเนี่ยจะอยู่ในเขตอำเภอเมืองในเมืองเลยเนาะแต่ก็คือมีต้นไม้ใหญ่อะครับ บรรยากาศก็เลยเย็นสบายลมพัดเย็นสุยๆครับ
วัดมหาโพธาราม หรือว่าวัดเจ็ดยอด เปิดให้เข้าพอได้กู้วัน ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงแลงเลยครับ